สวัสดีค่ะทุกท่าน ก่อนอื่นอยากจะขอถามทุกคนเล็กน้อยนะคะ ว่าเคยไหมคะที่เวลาเราพบเจอบางคน เขาเดินเข้ามาในห้อง เงียบๆ ไม่ได้พูดอะไรเยอะ แต่เรากลับรู้สึกว่าอยากลุกขึ้นยืนต้อนรับ อยากให้เกียรติ และรู้สึกว่าเขามีอะไรบางอย่างที่น่านับถือ สิ่งนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ แต่เป็นเรื่องของการวางตัว และนี่คือสิ่งที่เราจะพูดถึงกันวันนี้ หัวข้อของเราคือ จิตวิทยาการวางตัวในสังคมทำให้ทุกคนเกรงใจ และให้เกียรติเรา เพราะในชีวิตจริง ไม่ว่าเราจะทำงาน เรียน หรือใช้ชีวิตกับครอบครัว เพื่อนหรือสังคม การรู้จักวางตัว จะทำให้เราได้รับทั้งความรัก ความนับถือ และโอกาสที่ดีขึ้นค่ะ สิ่งแรกที่อยากชวนทุกคนทำความเข้าใจคือ ความมั่นใจที่ไม่โอ้อวด บางครั้งคนเราพยายามมากเกินไปที่จะให้คนอื่นเห็นว่าเราเก่ง เราดี เรามี แต่จริงๆ แล้ว ความมั่นใจที่แท้จริง ไม่ต้องแสดงออกจนเกินไป แค่การยืนหลังตรง ยิ้มอย่างจริงใจ พูดด้วยน้ำเสียงมั่นคง ก็เพียงพอให้คนรอบข้างรับรู้ได้ค่ะ อย่างที่สอง การเคารพตนเอง ใครที่เห็นคุณค่าในตัวเอง จะทำให้คนอื่นมองเห็นคุณค่าเช่นกันค่ะ ตัวอย่างง่ายๆ คือการแต่งกาย การพูด การวางท่าทาง ถ้าเราแต่งตัวสุภาพ เหมาะสมกับกาลเทศะ คนจะรู้สึกว่าเราน่านับถือ และอย่างสุดท้ายของส่วนนี้ การวางตัวอย่างเป็นกลาง บางครั้งในที่ทำงานหรือในครอบครัว เราอาจจะเจอปัญหาที่คนมีความคิดเห็นไม่ตรงกัน ถ้าเราตัดสินใจเข้าข้างใครเร็วเกินไป เราจะเสียความน่าเชื่อถือค่ะ แต่ถ้าเราฟังทั้งสองฝ่ายอย่างเป็นธรรม ความเคารพจะเกิดขึ้นเอง โดยที่เราไม่ต้องเรียกร้อง การวางตัวในสังคม ส่วนหนึ่งคือการสื่อสาร ค่ะ หนึ่ง. คำพูด เราสามารถพูดสุภาพได้โดยไม่ต้องอ่อนแอ และพูดหนักแน่นได้โดยไม่ต้องหยาบคาย อย่างเช่น เวลาปฏิเสธ ไม่จำเป็นต้องพูดสั้นๆว่า ไม่ แต่สามารถบอกได้ว่า ขอบคุณมากนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่สะดวกค่ะ แบบนี้ก็รักษาน้ำใจได้ สอง. ภาษากาย บางทีเราอาจไม่รู้ แต่ภาษากายเราสื่อสารมากกว่าคำพูดซะอีกค่ะ การยิ้มจริงใจเป็นเหมือนกุญแจที่เปิดใจคน การสบตาในระดับพอดีทำให้คนรู้ว่าเรามั่นใจ การยืน นั่ง หรือเดินในท่าทางที่เปิดกว้างทำให้คนอยากเข้าหา สาม การฟังอย่างลึกซึ้ง คนที่ฟังเป็น คือคนที่ได้รับความเคารพเสมอค่ะ เพราะคนเราต้องการใครสักคนที่รับฟังเขาจริงๆ การพยักหน้า การถามกลับ หรือการเว้นจังหวะให้เขาพูดจนจบ เป็นสัญญาณว่าเราให้เกียรติ และสิ่งนี้ทำให้เราได้รับเกียรติกลับมาค่ะ หลายคนอาจสงสัยว่าทำยังไงถึงจะมีรัศมีที่ทำให้คนเกรงใจ จริงๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องยากค่ะ หนึ่ง ตั้งขอบเขตอย่างนุ่มนวล เราต้องเรียนรู้ที่จะปฏิเสธอย่างอ่อนโยน เพราะถ้าเราไม่ตั้งขอบเขต ชีวิตเราจะถูกคนอื่นใช้โดยไม่เกรงใจเลยค่ะ เช่นเวลามีคนขอให้ช่วย แต่เราไม่สะดวก ก็สามารถพูดได้ว่า ตอนนี้อาจยังไม่สะดวก แต่ถ้ามีโอกาสจะยินดีมากค่ะ แบบนี้ก็รักษาน้ำใจได้ สอง รักษาคำพูดและตรงต่อเวลา ถ้าเราเป็นคนรักษาคำพูด ตรงต่อเวลา คนจะรู้ทันทีว่าเราเชื่อถือได้ และไม่กล้าละเมิดความน่าเชื่อถือของเรา สาม รู้จักเงียบให้เป็น บางครั้งคำตอบที่ดีที่สุดคือความเงียบค่ะ เพราะความเงียบแสดงถึงการควบคุมตัวเอง คนที่เงียบเป็นในเวลาที่ควรเงียบ มักจะได้รับการยำเกรงโดยอัตโนมัติ สี่ ให้เกียรติผู้อื่นก่อน คนที่รู้จักกล่าวขอบคุณ กล่าวชื่นชมในสิ่งที่จริงใจ หรือแม้แต่การทักทายด้วยรอยยิ้ม จะได้รับการให้เกียรติกลับมามากกว่าเสมอ ดิฉันอยากเล่าเรื่องสั้นๆ ให้ทุกคนฟังค่ะ เคยเจอผู้หญิงท่านหนึ่ง เขาไม่ใช่คนดัง ไม่ได้มีตำแหน่งใหญ่โต แต่ทุกครั้งที่เขาเดินเข้ามาในห้องประชุม ทุกคนจะลุกขึ้นยืน เขาจะเดินไปทักทายทีละคน ยิ้มให้ พูดสั้นๆ แต่มีพลัง เช่น ดีใจที่ได้เจอนะคะ หรือวันนี้ขอบคุณที่มาร่วมประชุม แค่นี้เองค่ะ แต่ทุกคนให้เกียรติเขาเสมอ เพราะเขารู้จักใช้ความอบอุ่นผสมกับความมั่นใจ ทำให้รอบตัวเต็มไปด้วยบรรยากาศที่อยากให้เกียรติ วันนี้เราได้คุยกันว่า การวางตัวในสังคม ไม่ใช่การแกล้งทำหรือบังคับให้คนอื่นเคารพเรา แต่คือการสร้างคุณค่าและความน่าเชื่อถือจากข้างใน สิ่งที่อยากฝากไว้ก็คือ เมื่อเรารู้จักให้เกียรติคนอื่น รู้จักเคารพตนเอง และวางตัวอย่างมั่นคง เราไม่เพียงแต่ได้รับความเคารพจากคนรอบข้าง แต่ยังได้ความสง่างามในใจของเราเองด้วยค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ